กลายเป็นกระแสเหมือนกันครับเมื่อแกเร็ธ เบลเจ้าของฉายาวานอนเทพแห่งเรอัลมาดริดเตรียมจะแขวนสตั๊ดหลังจบซีซั่นนี้ถ้าหากว่าเวลไม่สามารถผ่านเข้ารอบไปเล่นฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ณ ประเทศกาตาร์ได้สำเร็จซึ่งทัพมังกรแดงจะต้องไปหวดรอบเพลย์ออฟในเดือนมีนาคมจะว่าไปก็รู้สึกใจหายครับเพราะช่วงอายุของเบลราว สามสิบสอง ย่าง สามสิบสาม ยังสามารถโลดแล่นบนผืนฟอร์หญ้าได้อีกหลายปีเพราะว่าวันนี้วิทยาศาสตร์การกีฬาก้าวไปไกลมากช่วยยืดอายุนักกีฬาได้อยู่อย่างสลาตันอิบราฮิโมวิช สี่สิบ แล้วก็ยังแจ๋วอยู่อย่างอะไรก็ตามคนเราย่อมมีเหตุผลเวลาจะตัดสินใจทำอะไรสักอย่างและการแขวนสตั๊ดก็อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เบลพิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้วก็เป็นได้ถ้าถามว่าทำไมพี่เบลอยากจะ retire หันหลังกับวงการลูกหนังวันนี้เราลองไปหาคำตอบพร้อมๆกันนะครับเริ่มจากสิ่งแรกอาการบาดเจ็บรุมเร้าพี่เบลมากเกินไป ชายใดที่เข้าสู่วัย สามสิบ ปีคุณจะเริ่มรับรู้แล้วว่าร่างกายของตัวเองไม่ได้เป็นวัยรุ่นอีกต่อไปแล้วทั้งความเร็วก็ช้าลงบาดเจ็บก็หายากยิ่งคนที่มีโรคเดี้ยงรุมเร้าเริ่มต้องคิดถึงสุขภาพเป็นอันดับแรกเหมือนอย่างแกเร็ธ เบลเจ้าของฉายาปีกวานอนเทพที่เคยโชว์ speed ฉีกไมคอนวิ่งอ้อมแซงมาร์คบาต้าเป็นชิ้นๆแต่ทว่าณวันนี้วานอนเทพคนนั้นทำอะไรก็โอดโอยไปหมดถ้าพนักงานออฟฟิศก็มักจะป่วยเป็นโรคออฟฟิศซินโดรมแกเร็ธ เบลก็เป็นนักฟุตบอลที่บาดเจ็บไปทั่วร่างกายแม้ว่าเจ้าตัวจะได้กลับมาอยู่เรอัลมาดริดอีกครั้งหลังจากส่งตัวไปกับสเปอร์ยืมใช้งานได้ลงสนามอยู่บ่อยครั้งอย่างอะไรก็ตามพี่เบลกำลังเผชิญกับโรคเดี้ยงที่ไม่อาจจะหลีกเลี่ยงได้เอาแค่ซีซั่นนี้นะครับพี่เบลเจอทั้งอาการบาดเจ็บต้นขาบาดเจ็บน่องติดโควิด สิบเก้า และล่าสุดก็เจ็บแฮมสตริงไปอีกทำให้เขานะครับได้พึงลงเล่นกับเรอัลมาดริดไปเพียงแค่สามนัดเท่านั้นในปีนี้มันก็เหมือนดั่งคำที่ว่าอโรคยาปรมาลาภาการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐไม่มีใครอยากเป็นทุกข์ทนกับอาการบาดเจ็บไปตลอดชีวิตหรอกครับมาถึงจุดหนึ่งร่างกายของพี่เบลก็อาจจะบอกว่ามึงพอได้ไรเฮีย เรื่องที่สองหมดแรงจูงใจในการเล่นฟุตบอลไม่รู้เหมือนกันว่าพี่เบลยังมี passion ในการเล่นฟุตบอลอีกหรือไม่หากใครยังจำกันได้ตอนที่ราชันขาวยุคซีดานพาทีมคว้าแชมป์ลาลิกาสเปนได้อีกครั้งมาสองปีก่อนแกเร็ธ เบลแทบไม่มีส่วนร่วมกับทีมและก็ยืนฉลองแชมป์แบบเหงาๆมองดูเพื่อนๆเฮฮากันด้วยซ้ำซึ่งซีซั่นนั้นนะครับความน่าสนใจของพี่เบลมักเกิดขึ้นจากนอกสนามมากกว่าในสนามซะอีกทั้งแกล้งทำเป็นหลับขณะอยู่บนม้านั่งสำรองทำท่ากล้องส่องทางไกลขณะนั่งข้างสนามเพื่อเป็นการประชดประชันซีดานที่ไม่ส่งเขาลงสนามเลยในช่วงท้ายซีซั่นถ้าถามว่าเขาแคร์ไหมผมเชื่อว่าเขาไม่ได้แคร์มันอีกแล้วจะว่าไปถึงแม้ว่าพี่เบลจะไม่ได้มีส่วนสำคัญอะไรมากนักในการพาทีมคว้าแชมป์ลีกในปี สองพันสิบเก้า แต่ก็ต้องไม่ลืมนะครับว่าช่วงที่เจ้าตัวฟอร์ม peak เขาคว้ามาได้หมดทั้งหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นแชมป์ลาลิก้าสองสมัยโกปาเดเรหนึ่งสมัยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีกสี่สมัยไหนจะยังไม่รวมกับยูฟ่าซุปเปอร์คัพกับสโมสรโลกเรียกว่าได้ไปยืนบนจุดสุดยอดสำหรับนักฟุตบอลแล้วโมเมนต์ที่เขาเคยทำจะถูกกล่าวขานต่อไปแน่นอนดังนั้นไม่มีอะไรเลยที่พี่เบลคิดแล้วเสียดายอีกต่อไปเพราะว่าในทีมชาติเวลเขาก็เคยพาทีมผ่านเข้าไปถึงรอบรองชนะเลิศยูโร สองพันสิบหก มาแล้วซึ่งอีกภารกิจที่คงอยากทำให้สำเร็จนั่นคือการไปเล่นฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้ายให้ได้อีกรอบหลังเวลนะครับไม่เคยไปเล่นเลยตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยห้าสิบแปด นู่นเลย เรื่องที่สามคลั่งกีฬากอล์ฟอย่างหนักเมื่อคุณหมดแรงจูงใจจากฟุตบอลคุณก็ต้องมีแรงจูงใจใหม่ๆใช่ไหมล่ะครับซึ่งสำหรับแกเร็ธ เบลนั้นคงหนีไม่พ้นเรื่องการตีกอล์ฟเพราะว่าตอนนี้สรรพนามนำหน้าเวลาเรียกชื่อเขากลายเป็นโปรเบลไปเสียแล้วเพราะว่าช่วงหลังนี้คือกีฬาที่เขาให้ความสนใจมากกว่าฟุตบอลซะอีกพี่เบลเคยยอมรับว่าความกดดันในสีเสื้อเรอัลมาดริดนั่นเป็นจุดเริ่มต้นทำให้เขาเริ่มหลงไหลในการเล่นกอล์ฟเป็นอย่างมากถ้าถามว่าเขาบ้ากีฬาวงสวิงขนาดไหนก็ถึงขั้นสร้างสนามกอล์ฟไว้ที่สวนหลังบ้านของตัวเองที่ประเทศเวลส์อะครับน้องๆแค่นั้นยังไม่พอนะครับเมื่อสองปีก่อนนะครับผมช่วงซีดานจับพี่เบลดองยาวๆถึงขั้นที่เบลเบื่อหน่ายกับการนั่งข้างสนามไม่ขอมีส่วนร่วมในเกมสำคัญที่มาดริดต้องเจอกับแมนซิตี้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกค่ำคืนวันนั้นก็จะถูกจับภาพในวันเดียวกันว่าพี่แกไปออกรอบกับเพื่อนๆตีกอล์ฟเฉยเลยหรือว่าตอนย้ายกลับมาอยู่กับสเปอร์นะครับผมทางสโมสรก็เอาใจโปรเบลอย่างหนักในการสั่งติดตั้งหลุมกอล์ฟจำลองไว้ที่สนามซ้อมเพื่อให้พี่ท่านได้เล่นยามว่างโดยเฉพาะและก็ยังมีวีรกรรมที่ทีมชาติเบลกำลังโม่แข่งอุ่นเครื่องกับอเมริกาแต่ทว่าพี่เบลไม่ลงสนามตามมาเชียร์เพื่อนๆซึ่งแทนที่จะให้กำลังใจกลับทว่าเปิด iPad เพื่อชมการแข่งขันกอล์ฟเมเจอร์รายการ The Masters สองพันยี่สิบ ดังนั้นเราจึงเชื่อได้แหละครับว่าใจของพี่เบลนั้นคงอยากจะทุ่มเทไปที่การแข่งขันกอล์ฟจริงๆแล้ว เรื่องสุดท้ายกอล์ฟช่วยให้พี่เบลจิตใจปลอดโปร่ง ก็อย่างที่บอกไปครับช่วงหลังการเล่นกับเรอัลมาดริดสร้างความทุกข์ทนในหัวใจของพี่เบลอยู่มากเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เขาลงสนามและทีมไม่ได้รับผลการแข่งขันตามที่ต้องการเบลจะกลายเป็นแพะรับบาปอยู่เสมอซึ่งก็มีหลายครั้งครับที่มักจะโดนแฟนบอลโห่อยู่บ่อยๆสุดท้ายแล้วพี่เบลก็ใช้กอล์ฟเป็นทางออกซึ่งเรื่องนี้นะครับพี่เบลเคยเล่าให้ฟังด้วยตัวเองด้วยใจความว่าการได้ไปออกวงสวิงเนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกว่าผมได้ทิ้งความรู้สึกแย่ๆออกไปอะครับเวลาผมไปออกรอบกับเพื่อนผมแทบไม่ได้คิดถึงเรื่องอะไรเลยโดยเฉพาะเรื่องฟุตบอลผมสามารถใช้เวลาอยู่กับครอบครัวเพื่อนแค่นี้ผมก็มีความสุขแล้วแหละครับหลายๆคนมักจะมีปัญหาเรื่องการที่ผมชอบเล่นกอล์ฟแต่ทีมแพทย์และนักกายภาพเนี่ยผมพูดตรงๆนะเขาไม่เคยมีปัญหาส้นตีนอะไรเลย ก็นั่นแหละครับถ้าฟุตบอลมันคือความเครียดพี่เบลคงใช้กอล์ฟมาเยียวยาจิตใจและอาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมพี่วานอนเทพผู้นี้เตรียมจะทิ้งความหลังเกี่ยวกับฟุตบอลไว้เพียงแค่อดีตเร็วๆนี้แล้วและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวมากดไลค์ให้เราด้วยนะ